เป็นเกมทดสอบความจำท่าเต้นของ BNK48 ทีมไหนเต้นได้เยอะเต้นได้มากกว่าเราก็จะชนะไปนั่นเอง
ไอตะกะตาไอตะกะตาไอตะกะตา yes
ค่ะสวัสดีค่ะ เอิญนะคะ BNK48 ค่ะ
สวัสดีค่ะ อีฟค่ะ
สวัสดีค่ะ มีนค่ะ
สวัสดีค่ะฮู BNK48 ค่ะ
สวัสดีค่ะโมเน่ BNK48 ค่ะ
สวัสดีค่ะ แพนเค้ก BNK48 ค่ะ
เป็นเกมทดสอบความจำท่าเต้นของ BNK48 นั่นเองนะคะโดยที่
แย่แล้ว
ใช่
ยิ่งสมองปลาทอง
ใครจำอะไรได้บ้าง แต่พี่จำอะไรไม่ได้เลยนะคะ
อย่าบอกเขาสิ อย่าบอกเขา
คือเราเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 2 ทีมค่ะ แล้วก็พี่ๆทีมงานนะคะจะเปิดเพลงให้เราวิ่งออกไปเต้นนาก็คือถ้าใครเต้นได้ก็ออกไปเต้น แล้วก็ถ้าใครที่เต้นได้เยอะ เราก็จะได้คะแนนเยอะ ทีมไหนเต้นได้เยอะ เต้นได้มากกว่าเราก็จะชนะไปนั่นเอง
ใช่
มาเราจะมาแบ่งทีมโดยการ
โอน้อยออกนะคะ
โอน้อยออกกัน
โอละนอ
โอละ
โอละนอโอละนอโอละน้อยออก
ตอนนี้ก็คือทีมเราจะแบ่งออกเป็น2ทีมนะคะ ทีมแรกก็จะเป็นน้องโมเน่ค่ะ น้องฮูปแล้วก็น้องมีน ทีมที่ 2 ก็จะเป็นน้องแพนเค้กค่ะ น้องอีฟแล้วก็พี่เอิญนะคะ
เย้
ระหว่างนี้มาบัฟกันหน่อยไหมคะ ทุกคนอยากบัฟไหมคะ
ไม่มีเลยอะนี่สายแดนหมดเลย
ใช่จริงๆก็แบบอยากบัฟนะแต่ว่ารู้สึกว่าบัฟไปก็คงแบบ
เราจะต้อง
เศร้าอะ
พ่ายแพ้ให้กับบทเรียนนี้
เศร้าแล้วเนี่ย
มาเอาเลยดีกว่า
ตื่นเต้นนะคะที่เพลงอะไรคะเนี่ย
3 2 1 go
ให้หัวใจเธอได้รับรู้ไอตะกะตาไอตะกะตาไอตะกะตา yes
ตุ้งตุ้งตุ้ง
ไอตะกะตาไอตะกะตาไอตะกะตา yes เจอกับเธอขอเสียงหน่อยค่ะอาจจะได้
เต้นได้หมดเลยอย่างเงี้ย
เต้นได้หมดเลยผ่าน
มงลงทุกคนค่ะ
เพลงนี้มงลงทุกคนนะคะเพราะว่าเพิ่งผ่าน
อันนี้คือเราจะไม่กลับไปนั่งกันเลยใช่ไหมคะคือกลับเต้นได้ทุกเพลงเลยใช่ไหม
มันนั่งไม่ติดแล้วใช่ไหมคะคุณพี่
3 2 1 go
I want you I want you I need you I need you I love you I love you ปั่นจนหัวใจระเบิดหมุนหมุนวนไปวนรักในหัวจนฉันตะเลิด Heavy rotation
เราเต้นได้แบบจิตริดอ่ะ
เราได้แบบกระจ้อยลอยอ่ะ
3 2 1 go
เป็นจังหวะโดดีดงโดดีดง
หนูปวดเข่าแล้วอ่ะ
โดดีโดดีโดโดดีโดดีโดดีโดโดดีโดดีโดดีดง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 โดดีโดดีโดดีโดโดดีโด
ปวดเข่าแล้วอะไรเงี้ย
โดดีโดดีโดดี
หนูแก่เกินไป
โดดีด โดดีโดดีโดดีดง Come on come on come on come on baby ให้คุกกี้ทำนายกัน 恋する Fortune Cookie มาลุ้นดูสิ อาจจะเจอความหวังที่ยังรออยู่ Hey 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 เพื่อจะดี ลองวัดกันดู เสียงแต่คงต้องยิ้มต้องสู้กันไปหาโตโน Bangkok 48มาเจอมาเจอกันนะ เราจะรอพวกเธอ มั่นใจได้เลยว่าใครใครที่มาได้เจอต้องชอบแน่เลย มาเลย มาเลย พวกเราคือ Bangkok จ้าบาจ้าจ้าบาจ้าจ้าบาจ้า all night long จ้าบาจ้าจ้าบาจ้า in the groove yeah เริ่มกันอีกครั้ง Tension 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 มากูสุด Heat up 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 heat up บินไปให้สุดถ้าจะผิดจะถูกไม่ต้องไปสนใจเป็นไป ไม่ต้องกังวลปล่อยไปเรื่องร้าย bye bye ฉันขอลา Tension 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 มากูสุด Good job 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 good job บินไปให้สุดเริ่มด้วยนิสัยจะโลกสลายก็ช่างมัน มันขยับร่างกายใส่เอวโยกย้ายร้องรำทำเพลงกันมาตอนนี้เป็นของเรายังไงก็ happy
เย้จบแล้วนะคะ
ทำได้ทุกคนเลย
โอ้ยไม่มีใครนั่งติดเลยนะคะเนี่ย
ไม่
จริงเหรอคะอ๋อ
ยังไม่จบเหรอ
โอ้ยคุณพี่
ตายแล้วมีทีมที่ชนะ
ใช่ไหมทุกคนว่าทีมไหนชนะคะ
อ่ะขอเสียงเชียร์หน่อย
ทีม A กับทีม B ค่ะ
อันนี้ทีม A นะคะอันนี้ทีม B ขอเสียงทีม A หน่อยค่ะ อีกนิดนึงได้ไหมคะ
ได้อีกค่ะ ได้อีก มันต้องได้อีก
เอาใจหนูไปเลยดีกว่าถ้างั้น ขอบคุณค่ะ
พอกันค่ะ เก็บเสียงไว้ให้กับทีมหนูก่อนนะคะ นิดนึง
เก็บไว้นิดนึง
เอาเป็นว่าแกล้งๆก็ได้
เหลือให้กันบ้างนะคะ
ไม่ต้องเอาจริงเอาแกล้งแกล้งเลย แบบแกล้ง
หลอกหลอกให้ดีใจนิดนึงก็ได้
แล้ววันนี้ค่อยไปกินน้ำผึ้งมะนาวเอาเลยค่ะ
แกล้งๆเขามาโหเลยนะ
หยิกเลยนะคะ ปิดม่านเลยนะคะ
ปิดบ้านกลับบ้านแล้ว
ปิดม่านกลับแล้วนะคะ
นะคะ
ไหนคะขอเสียงเราทีมอะไร
ทีม B ค่ะ
ทีม B ค่ะ
เก็บไว้ก่อนนิดนึงก็พุ่งมาเลยทีเดียวดีกว่าหนึ่งสองสามขอเสียงทีม B หน่อยค่ะ
แกล้งค่ะแกล้งแกล้งนิดนึงแกล้งอีกแกล้งอีก
เอ้ยขออีกได้ไหมคะ
เออได้อยู่ได้อยู่
ดีค่ะ
ฟังจากเสียงก็รู้แล้ว
วัดจากเสียงกรีดได้ไหมคะทางนั้นอะวัดจากเสียงกรีดได้ไหมคะ
ลุ้นลุ้นลุ้น
อุ้ยมันลุ้นอ่ะ
เห็นกระจกแล้วพี่
ไม่ใช่เราอ่ะไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่เหรอ
กลับบ้านแล้วได้ไหมคะขอกลับบ้านได้ไหม
ทีมเราชนะค่ะทีม A
ตบมือ
ขอเสียงหน่อยทุกคน
ตบมือค่ะ
คนแพ้อย่างเราก็ต้องดูแลตัวเองนะคะ
อันนี้เพิ่งเริ่ม เอาแล้วเหรอคะ
สุดมา
มาแล้ว
ก็คือถ้ามันเลอะมากช่วงหลังเราก็จะหนีกลับบ้านแล้วนะคะ ถ้ามาอีกล้างหน้ามานี่คนละคนแล้วนะ อันนี้คืออีกคนละคนเลย ไปกลับที่ค่ะกลับที่ก่อนทุกคน
มาค่ะ
ทุกคนเห็นด้วยไหมคะว่าเราจะทำโทษกันตอนนี้เลย
แกล้งๆค่ะ
เห็นด้วย
ใส่หน้าค่ะใส่หน้า
พยักหน้าหมดเลย
แกล้งๆสิแกล้งบอกให้แกล้งมาค่ะคุณน้องมาเลย
ไปค่ะ
หนูก็จะแกล้งๆทำเป็นว่าแกล้งพี่เนาะ
กลับไปนะคะ เจอนะคะ กลับไปนะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ช่วงเวลานี้นะคะ ทุกคนสามารถถ่ายรูปตอนที่พี่เอิญโดนทำร้ายได้นะคะ
เรายังมีเบรกต่อไปนะคะ
ขอสวยๆนิดนึงบอกว่าแอบไปเติมลิปได้ไหมโดนชอบสีนี้ไหมคะ ต้องบอกว่าชอบนะคะเขาถึงทายสวยๆเออจือปากจือปากเบาๆ
เจอปากค่ะ
สวยใช่ไหมคะ
เขาแกล้งๆบอกว่าสวยค่ะ
แกล้งแกล้งแกล้ง
หยิกนะคะหยิกนะคะโกหกหยิกเลยนะคะ
เอ้ยถ้าน้อยโดนคนอะไรนะคะ
คนทำโดน
คนทำโดนเอง
คุณพี่แอดมินเพจแอนตี้ใช่ไหมคะ ไม่น้อยแล้วค่ะ อันนี้ไม่น้อยแล้ว
มีคำนี้อยู่บนหน้าผากก็รู้สึกปลื้มปิ่มแล้วนะคะ
เป็นบุญหน้าผากนะคะ
เป็นบุญหน้าผากมากเลย
คำนี้ต้องมาพร้อมท่านี้นะคะ
น้อยไม่ได้นะคะคนนี้เนี่ยอย่าคิดนานสิคะเดี๋ยวมันสวย เราต้องแบบไปไกลๆอันแน่
โอ้สวยสวยสวย
เราจะฝากรายการนี้คุณเด็ดดวงไปเลยนะคะ
รายการนี้
อะไรเอ่ย BNK48 Senpai Third Generation นะคะ
นะคะ มีใครดูไหมคะ มีใครดูบ้างไหมคะ
ใครไม่ดูกลับไปดูนะ ถ้าทุกคนอยากดูนะคะ ต้องไปติดตามนะคะที่ ASP นะคะทุกคน
ช่องทางการ
ช่องทางการติดต่อทางโซเชียล
Facebook นะคะ eve bnk48 แล้วก็ IG eve bnk48 official ค่ะ
Facebook Mean BNK48 ค่ะ แล้วก็Instagram นะคะ Mean BNK48 Office ค่ะ
Facebook Mone BNK48 ค่ะ แล้วก็ Instagram mone.bnk48 ค่ะ
IG นะคะ pancake.bnk48 office ค่ะ แล้วก็ Facebook นะคะ pancake bnk48 ค่ะ
ค่ะของหนูนะคะ ของหนูเอิญค่ะ BNK48 ทางช่องทางเพจ Facebook ค่ะ แล้วก็ Instagram เป็น earn.bnk48official ค่ะ
IG hoop.bnk48 official นะคะ แล้วก็ใน Facebook hoop bnk48 ค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
คิดก็หนักอยากจะบอกรักรักรักเธอจัง Heavy Rotation.